อืมอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดีให้มีต่อไป
ครับ
นะคะเป็นน้ำที่ดีเป็นน้ำที่ส่งเสริมและโดยเฉพาะทิศคุณทิศใต้เวลาลมพัดหรืออะไรเข้ามามันจะกลายเป็นลมที่เย็นคนจีนที่จะบอกว่าน้ำก่อลมลมก่อทรัพย์ เพราะนั้นอันนี้ถือว่าดีและเป็นน้ำผุดแบบนี้นะไม่เอาน้ำตกและไม่เอาน้ำพุ อันนี้คือดี
นี่ไงน้ำตกปิดไปแล้วเมื่อก่อนมีน้ำตก
น้ำตกปิดแล้วแต่ก่อนเป็นน้ำตก
ถ้าถ้าก่อนเมื่อก่อนคุณมีน้ำตกคุณจะลงทุนเป็นเงินทรัพย์ก้อนใหญ่แต่คุณจะได้มาเป็นเบี้ยหัวแตก
อืม
ลงทุนไปหนึ่งล้านคุณได้ทีละห้าหมื่นแสนหนึ่งอย่างเงี้ยพอคุณได้มาห้าหมื่นแสนหนึ่งคุณก็เอาเงินไปลงทุนอีก มันก็เลยขาดสภาพคล่องทาง cash flow
เนี่ย เนี่ยเนี่ยคือปัญหาของเรา
นี่ไงนี่คือหนึ่งจุดปิดนานยัง
ปิด
นานยังพี่
ไอ้น่าจะประมาณสักปีใหม่ที่มันรั่ว แล้วที่น้ำดำๆอะครับ
อ๋อ
โอ้ยเพิ่ง
ใช่เลยฮะ
ขอบคุณขอบคุณที่มันรั่ว
ครับ
ไม่เหมือนที่มาดามพูดเลยปีที่แล้วเนี่ย
เปิดไว้ตลอด
ลงทุนไปสิบล้านได้ได้คืนมาเดือนละล้านห้า
อ่าถูกก็นี่ไงก็เป็นเบี้ยหัวแตกเนี่ยในแค่จุดหนึ่งนะ
อืม
มีแค่จุดเดียวเอง
โชคโชค
น้ำตก
อืมดู
ดี
น้ำตกทิ้งเลยน้ำตก
ดีที่รั่ว
ต้อง
ทิ้งเลย
ต้องขอบคุณนะที่มันอุตส่าห์รั่วให้ถ้ามันไม่รั่วให้คุณจะหนักกว่านี้เพราะมัน
เออ
และ
อ๋อ
จะเริ่มรั่วเลอะๆ
แล้วตอนตอนแรกน้ำตกน้ำตกไหล ไอเนี่ยไม่ได้เปิดเลยครับ
ก็ผิดไง
น้ำพุเออไม่ไม่ได้เปิดเลยเออ
อ๋อคือต้องเปิดน้ำพุทิ้งไว้ด้วยใช่ไหมคะ
บางทีอ่ะเราอยู่ๆจัดเอ๊ะทำไมมันแย่เอ๊ะทำไมมันดีบางทีเราแก้ไปโดยที่เราไม่รู้